มีนาด้วย
สวัสดีครับช่างเทือง
สวัสดีครับ
ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ คลิปนี้ก็ จะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ไป ดูรถเกี่ยวข้าวซะหน่อยนะ วันนี้เขาจะ ลงเกี่ยวแล้วนะครับ นี่เตรียมพร้อมก่อนนะ นี่ก็เพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ สวัสดีครับช่างแกะ
สวัสดีครับ
อาบน้ำยังอะ
ยังครับกำลังเช็ครถรออยู่ครับ
เช็ครถเช็ครถ นี่ติดตั้งเท้าช้างเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้เอาโซ่ห้อยใช่ไหมนี่
ครับ
เดินหาอะไรเนี่ย
น็อตครับ
นี่กระบอกเล็กนิดเดียวครับแต่ว่าสามารถยกบันไดใหญ่ๆได้เลยนะ เฉพาะบันไดนี่น่าจะสัก2 ตันถึงไหม
ไม่น่าถึงประมาณตันครึ่งน่าจะถึงอยู่ครับ
เหล็กก็หนานะ
ตันครึ่งเลยครับ
ตันกว่าเนาะ
ครับ
โอ้พ่นสีเรียบร้อยครับนี่ ขึ้นรุ่นไหนนะสินเจริญ
เจริญครับ
กี่ตันสินเจริญ
8
8 ตัน เอาอยู่ครับคันนี้สบายสบายนะ คน200สบายสบาย เมื่อไหร่จะได้เลิกได้ชัยเนี่ย
ใช่ครับ ครับอาบน้ำเสร็จก็ได้ครับ
อันนี้นี่ใช้เวลาติดตั้งนี่2 วันนะ เดี๋ยวพาไปดู รถเสียตินหน่อย เมื่อวานนี่ พ่นทราย แล้วก็พ่นสีด้วย วันนี้คงจะมาประกอบ นะครับ นี่ น่าจะต้อง พ่นอีกนะโอ้ยฝนลงแล้วนี่ ฝนลงครับพี่น้อง น่าจะต้องเสริมอีกนะครับ ให้มันหนาหนาหน่อย หมดทรายไป 20 กระสอบ 500 โล สนิมเกลี้ยงครับ ก็คงจะเห็นในคลิปแล้ว ถ้าฝนลงก็คงจะไม่ได้พ่นหรอก ฝนจะลงแล้วช่างแกะ วันนี้เจ้ายักษ์จะได้ขยับหรือเปล่านะ ขยับหน่อยเถอะนะ ไม่ขยับ 2-3 วันแล้ว คันนี้ก็นะครับรอชุดแต่งนะครับนี่ ยังไม่มีเจ้าของนะคันนี้เอฟเฟกครับสีเอฟเฟก เห็นเสียสโมกว่าจะใส่เป็นราวไฟข้างบน ประมาณ 3 ชั้น JO8E นะครับคันนี้ ใครที่มองหาอยู่ก็มาดูได้ครับที่อู่ชายใหญ่นะครับ
มีน้ำจอ
ช่างเชิงพร้อมยัง
มันไม่เห็นมีน้ำจอ
เอามาเติมตัว เดี๋ยวเราจะไปเอารถที่บ้านชายใหญ่ครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านชายใหญ่แล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นคันแรกนะครับ นี่คันที่สองครับ สินเจริญ เฮ้ย เจ้าถิ่นมาวะ เฮ้ย เราเคยเจอหน้ากันแล้วนะ สวัสดีครับชายใหญ่อยู่ไหม โอ้โห ไม่เอี่ยมเลยพี่น้อง เอาชายใหญ่สวัสดีครับ โอ้
ดินด่วนครับมาแต่เช้าเลยครับ
นี่ กล้องชนกล้องครับ <laughs> โอ
กินข้าวห้รือยัง
ยัง
เดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน
ครับ คิดข้าวไหม
คิดดิ
คิดเหรอ
คิดเนี่ย
โอ้งั้นไม่กินดีกว่า
<laughs>
<laughs> เอาไหนรุ่นนี้มันเท่าไหร่
คันนี้ ผม
ดาวเท่าไหร่
เงินสดเนาะเงินสดอยู่ที่ราคา1,920,000 1,920,000ครับ
1,920,000
ครับผมแต่ผมดาวไป800,000ครับ
ปั๊มอะไร 22บ่ ปั๊มอะไรนี่
ปั๊ม23ครับ
23
ครับผม
ตัวเดิน
ตัวเดิน12เครื่อง JO 8C J5 ครับ
12 JO 8C J5 260
ครับผม
ปากกว้างเท่าไหร่นี่
2.90 เมตรครับ
ฮะ
2.90 เมตร
ทำไมไม่3 เมตรไปเลย
เอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ
อ๋อเหรอ
3 เมตรรวยเร็วเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบชายใหญ่ครับ
โอ้ ชายใหญ่นี่
สินเจริญยนต์
สุดยอดจริงๆแมคโครคันนี้ก็ขายใช่ไหม
รถใหม่ล่าสุดของทีมงานครับ
ขายไหมไม่ขายละ
ก็ถ้า ถูกราคาได้ราคากันก็ไปได้ครับ
โอ้ 2 ล้าน <laughs> มี2 คันนะนี่
สอง
จอดเรียงกันอยู่คันแรกขายไปแล้วเนาะ
ขายไปแล้ว
นี่
แต่วันนี้ผมจะไปลองทดสอบ
อู้ รวยแท้ชายใหญ่นี่ นี่ครับ ปั๊ม23นะครับตัวเดิน 12 HT ตัวเดินเกาหลีเหรอ
ใช่ครับ ตรงล่างเราเลิก11 ลูกนะครับ
ช่วงล่างของอะไร ฮะ
อะไรเนี่ยครับ
2 นาที
เนี่ย
12 HP
เฟรมอ่ะ
ก้อนนะ งานเขาก็โอเคนะผมดูไปเนาะมันก็เก็บงานเรียบร้อยดีอยู่สวยงามอยู่
โอ้ ระดับสินเจริญนะครับนี่ซูเปอร์ซะเลยนี่
จอดคิดกันเลยนะครับ
ซูเปอร์
ผูเล็กๆครับลงรถเล็กๆ
แล้วคันนู้นน่ะไม่ออกละออกตอนไหน
คันนั้นเดี๋ยวผมรอโซ่ใบก่อน จะเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนใบ
เปลี่ยนโซ่
คันนี้
ทำอะไรครับช่าง
เช็คน้ำมันเครื่องครับ
ตัวนี้กี่ตัน
ประมาณ8 ตันครับ
อุ้มได้กี่ตัน
2 ตัน 2ครับ
2 ตัน 2นี่มืออาชีพมืออาชีพ ฤดูหนึ่งนี่ได้กี่ไร่ 1,000ไหม
ปีที่แล้วเหรอครับ
ครับ
1,400ครับ
1,400ไร่ละ50 บาท ทำไมไม่เลือกตู้เอ
ไม่ชอบครับเกะกะครับ
เกะกะ
ครับ
ขับแบบนี้ดีกว่า
เพราะผมไม่ได้ข่าวเท่าไหร่ ทำงานตากแดดกัน
นี่ อุ้ย เสียงเดินหอบนี่สุดยอดเลยครับ ใบแท็กนี่ประมาณสัก60นะ ดูจากสายตา ชายใหญ่มีช่องแล้วนะครับชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ นี่ ต่อไปก็จะเดินถือกล้องอย่างนี้แหละครับ เหมือนเสียติน นี่เท่าแก่แมคโครเหมือนกัน เท่าแก่รถเกี่ยวเหมือนกัน แต่ผมไม่มีอะไรเลยครับมีแต่6ล้อครับ ตัวนี้เหมือนจะขนาดกลางเนาะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ดับเลย งานเนียบมากครับ เอากลางเลยเหรอ
แกะ โตกี่ใบ48ไหม โต48ไหม โตกี่ใบ
47
3ครับ
โซ่เท่าไหร่นะกี่ข้อ
จะ47 48เนี่ย
ถึงไหม43หรือเปล่า ตัวนี้ใช่ไหมที่เขาว่าปั๊ม23
ใช่ครับปั๊ม23ครับ
ทำไมถึง23
มันเป็นเบอร์23ไงเบอร์ 22 23ครับ
โอ้เบอร์ 23มี22 23 24มี24ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เขาจัดวางระบบก็ดูโล่งๆดี
โล่งดีนะผมว่าโล่งนะไม่รกเลย
โล่งดี ลงตัวดีเนาะ
เนี่ย มันโล่งดีเลย
ใช้ได้เลย
นี่เขาเรียก12 HT เหรอ
12 HT ครับ
มันอยู่ในรถอะไร
รถแมคโครไง รถแมคโครไอ้ โคมาสุ12 120ไง
โคมาสุ120
ครับ
อ๋อ
ถ้า10 HT ก็อยู่ในโคมาสุ100
และตัว200ล่ะ
200ก็อยู่ในแมคโคร200ไง นู่นก้อน200เนาะ
ไหน
คันนู้น
คันนี้ตัวเดิม200
ใช่
โคมาสุ200
สินเจริญ
รุ่นไหน
ก้อน200ก็200รุ่นหนึ่งไง
รุ่นหนึ่ง
สินเจริญยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ
J5 นี่
ไปลง
ได้โมอะไรเพิ่มไหมช่าง
ลมพวกอะไรนะครับ
ฮะ
เปิดเพื่อลมเพื่ออะไรเช็คระบบตู้ครับ
นี่แบตใช้ลูกแค่นี้ครับไม่ได้ใช้ลูกใหญ่นะครับ โอ้ นี่สายเป่าลม
ครับ
นี่จะพาขึ้นไปหน่อย ตัวเดินจะอยู่ข้างๆนะครับ น่าจะยิงไฟฟ้าครับนั่นน่ะ ชุดเกี่ยว สินเจริญซุปเปอร์คิง มาแล้วช่างเทืองครับมาแล้ว นี่ วันนี้ก็ทดสอบบันไดเลยนะ บันไดใหม่ครับบันไดใหม่ คันนี้ก็เพิ่งจะเคยขึ้นรถเกี่ยวครั้งแรกนะครับ
ได้ไหมจู
นี่เดี๋ยวมานับ
กินอะไรจู
โรลเลอร์หน่อยนะ
เอาลงอ่ะ
ข้างล่าง11ข้างบ
ไม่ต้องพูดหรอกอ่ะ
น2นะครับ
นี่คออ่ะเอาลงไหม
ข้างบน2ตัว
ยัง
ไปดูไหมไปดูไหม
ไม่รู้ว่ะ ทิ้งงานไปเลยนี่หว่า
นี่ช่างแกะไอ้ช่างแกะนะครับ แกะอะไรครับ
แกะปากมาครับ ฉายาครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ปั๊มแพครับ
ปั๊มแพ
ครับผม แพเพื่อจ่ายน้ำมันไป
เล่นพวก
control นู้น control นี้ครับ
เช็คหลายอย่างอยู่นะก่อนเกี่ยวเนี่ย เดี๋ยวลองระบบตู้ก่อนนะครับพี่น้อง ครับผมได้เวลาขึ้นเทรลเลอร์แล้วพี่น้องนะ ต้องเอาเท้าช้างลงก่อนนะครับ ช่วยกันหน่อยเมนู โอ้ ครั้งแรกครับครั้งแรก ยังไม่เป๊ะครับ แหม่เทรลเลอร์นิ่งมากครับ <laughs> วางตำแหน่งเท้าช้างได้ดีมาก
ไม่ฟาดเพราะมันเป็นหาง slope ไง
เทรลเลอร์ไม่มีขยับเลย ขยับนิดเดียว โอ้ ขึ้นได้นิ่งมากเลย พอยัง โอ้ เหลือ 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 พอแล้ว ช่วยกันหน่อยโอ้ <laughs>
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ไปเลยเฮ้ย
เหลือดิ
เหลือฝั่งนู้นมันเหลือเยอะกว่าบอม
เหลือเยอะกว่าบอก
เออ
มันต้องเข้ามาอีก
กลับอีก
แต่บันไดขึ้น รู้สึกว่ามีอาการลื่นๆนิดๆถ้าดินเต็มแท็กนี่ลื่นแน่นอน
เออ เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่
แสดงว่าต้องแก้บันไดใหม่
ใส่กลาง
ใส่กลาง ใส่ข้างหน่อย
ดูลอยขึ้นไปปุ๊บปุ๊บลื่นๆนิด
มีลื่น มีลื่นครับ
ใส่ริมกลาง
สวยงามครับ
ไป
ขึ้นง่ายไหมพี่แกะ
โอ้ยเยอะนี่ว่ะ
ฮะ ไม่ฟาดเนาะนิ่มเลย
กระโถนนิ่ม เออเอาตัวน้อยก็พอแล้วมันไม่มีน็อตถึงเบอร์51หรอก
ไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับพี่น้อง
แต่นี่ ดีอย่าง ฟาดช่วงเดียว
ไปดูที่เกี่ยวครับ
อันนี้ไม่ฟาดเลย
อันนี้ไม่ฟาดเลยไปว่า อ่างก็ ครับ
ไปบายก่อนนะครับ
วันนี้ไปกัน 3-4 คนนะ
ช่างทำสุโกสูไม่ผ่านเลยฝั่งนู้น
เอ้ยตัวเท้าช้างเนี่ยน่าจะทำแบบไฮดรอลิกด้วยเนาะ เออ <laughs> เอาสวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ